ในเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจที่จังหวัดยะลาทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับหอบเลยนะครับเนื่องจากว่ามีผู้ต้องหาไม่ได้มาศาลเพื่อที่จะฟังคำพิจารณาคำร้องแล้วก็คำสั่งพอหนีศาลแบบนี้ก็นำไปสู่การไล่ล่าจับกุมตัวครับ แป๊บเดียวเลยอ่ะคุณผู้ชม นะเพ่นหนีเลยตำรวจก็ต้องไล่ตามเนี่ยเนี่ยมีหมายศาลเรียบร้อยนะเจ้าตัวอาศัยจังหวะวิ่งหนีออกจากบ้านเลย
เออ ยืนอ่านอะไรให้ผมฟังตอนนี้ไม่ฟัง
ไม่ฟัง
ไม่ฟังแล้ววิ่งออกมาเลย
หนีก่อนดีกว่านะครับเป็นภาพตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองยะลานำหมายศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลาไปจับกุมนายชัยวัฒน์ครับเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลาที่ขนำแห่งหนึ่งในตำบลสะเตงนอกอำเภอเมืองยะลาเมื่อวันที่
เออ
สิบหก มกราคมที่ผ่านมาและเป็นภาพตามที่เห็นเลยครับหนีออกจากขนำอย่างรวดเร็วตำรวจชุดจับกุมก็ไล่ไปจนสามารถจับกุมตัวไว้ได้จริงๆเนี่ยคดีนี้เนี่ยนะครับย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาลูกสาวของนายชัยวัฒน์เนี่ยเขาไปยื่นคำร้องต่อศาลครับขอให้มีคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพของพ่อเธอนะแล้วก็ต่อมาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลาก็มีการพิจารณาคำร้องและมีคำสั่งให้ตำรวจศาลร่วมกับตำรวจสภ.เมืองยะลานำตัวนายชัยวัฒน์ไปตรวจหาสารเสพติดซึ่งผลตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะครับซึ่งมีการฝ่าฝืนเงื่อนไขตามกระบวนการคุ้มครองสวัสดิภาพศาลก็เลยนัดหมายให้นายชัยวัฒน์ไปพบในวันที่ สิบห้า มกราคม แปดโมงเช้าแต่เจ้าตัวไม่ไปครับนะก็เลยมีการออกหมายจับก็เลยนำมาสู่การมาอ่านหมายถึงที่บ้านแล้วก็เจ้าตัวก็ไม่ยอมให้จับแต่โดยดีวิ่งหนีครับนะแต่หนีไปได้ไม่ไกลหรอกครับถูกรวบตัวได้ในที่สุดครับ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ